แต่ตับเนี้ยพี่รับรองว่านิกกี้ต้องขำแน่นอน1,000,000%
เอาอีกแล้ว
จริงตัวละครสองคนนั้นมีแม่กับลูกแม่เห็นลูกผู้ชายตัวเองเนี่ยว่ากลัวลูกตัวเองเนี่ยจะเป็นตุ๊ดตอนโตไปอ่ะนะ
Okay.
แม่ก็เลยให้ตังค์ไปเที่ยวอาบอบนวด ก็จัดเบอร์ตองให้ลูกเลยอย่างงาม พอลูกชายกลับถึงบ้านเท่านั้นแหละแม่ก็เลยถามว่าเป็นไงลูกฟินไหมลูกลูกก็เลยบอกโอ้โหเซอร์ไพรส์มากครับแม่เซอร์ไพรส์สุดๆไปเลย แม่ก็เลยแซวบอกเอ๊ะเจอแต่คนสวยๆอะสิ ลูกก็ตอบกลับกับแม่เปล่าครับเจอพ่อ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เริ่มฟัง
โดนกูบอกเลย
กูบอกแล้วกูต้องมีตับแก้ตัว
เริ่มฟังไม่คำเลยทีนี้เออ
เอา ลืมฟังเหรอ
<laughs> ลงทางไหนวะ
พลาดแล้วพลาดแล้วงานนี้พลาดแล้วบอกเลย
วาดแล้ววาดแล้วเป็นไงเป็นไงดู คู่สามีกับภรรยานะ สามีบอกภรรยาว่าจะออกไปเกณฑ์ทหารโอ้มึงขำรอเลย
อะไรคำไวยัง
ขำรอนะขำ
อ๋อโกไม่ขำว่างั้น สามีบอกภรรยาว่าจะออกไปเกณฑ์ทหารนะ ภรรยาเลยอวยพรเขาบอกเธอขอให้จับได้ใบดำนะอะไรอย่างนี้
อ่าจะได้ไม่ติดทหาร
ประมาณนั้นประมาณอวยพรอวยพรไม่อยากให้ผัวติดทหาร
พอดี
อ่าฮะ
ตกเย็นสามีกลับบ้านเห็นภรรยาเก็บกระเป๋าเสื้อผ้า แล้วร้องไห้ไปด้วย
อ๋อ
จึงบอกว่าที่รัก ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าพี่จับได้ใบดำ
อ่าฮะ
แล้วตอนนี้ภรรยาก็ยังร้องไห้อยู่ร้องไห้ไม่หยุดเลยแล้วบอกกับสามีว่ากูจับได้ใบแดง
เมียเป็นกระเทยเหรอ
เหี้ยจบแล้ว
อ่าเหี้ยเอ้ยสายเหลืองนี่ว่ะ
ยอดรักนักขุดทอง
เอาฮาจนขี้แตกแล้วนะพี่
แบบฮาขี้เล็ดเลยอ่ะจริง
ใช่เพราะว่าผมกำลังปวดขี้อยู่ด้วยตอนเนี้ย
กิฟฟังนะ พี่คะหนูมีปัญหาหนักใจจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อเช้าหนูไปตลาดเพื่อซื้อผักชี ขนาดที่กำลังก้มๆเลือกผักชีอยู่สายตาก็ไปปะกับเป้ากางเกงคนขาย พี่คะคนขายใส่กางเกงขาดตรงเป้า หนูก็เลยเห็นหำคนขายพอดีค่ะ หนูก็เลยหลุดปากถามว่าพี่คะพี่คะหำกำละเท่าไหร่หนูหนักใจมากที่หนูพูดผิด พี่คนขายเลยตอบหนูว่าหำกำฟรีผักชีกำละ10 บาทค่ะ
ฟุ้งซ่านไง
ถูกถูก
คิดฟุ้งซ่านไง
เออถูกใจไงชอบไง
อืม โหหลุดปากเลย คลิปอย่าหาทำนะคลิปนะ เสียภาพพจน์หมด
โอ้ยไม่มีอะไรจะให้เสียแล้วแหละ
เก็บไว้ดีๆเก็บขับเลยพี่
หมายถึงว่าให้เก็บผักชีไว้ดีเหรอ
ไม่มี ไปเอาออกแล้ว
อ๋อพี่ชิดพลไปเอาออกแล้วนะครับผม
ใช่
อ๋อผ่าตัดเรียบร้อย
ใช่